มาด้วยเปิ้อนังกันไถจึงเปิดเงินคำในปีหนองกันค่ะออเยอ้องคยรู้กันแล้วล่ะการให้การเนาะการให้การเนาะให้การหานะให้การตังสีก็ได้อ่อโอ้ให้การตัดสีเนาะอ๋เต็มปีแลอ้อตุกให้การตัดสีก็ได้ค่ะโอ้โให้การาไ่ให้การเาได้โอทำกี่ว่จันการอเออเลยบอกแกเลยเนาะมกมมากวเนี่ย

แไปงก็ปัญญาเห้่ยยาโตก่อนนอกเออวันนั้นก็เมื่อมากเลยเอาเงื่อน no? ั้นถ oh no? ้าแ <ok ็บไปปัจเข้าใจก่อนเลยวันนั้นเออเอาปันใจเลยวันนั้นถ้าคนไปหยุใจมันดูวันนั้นคบไปงก็เมื่อมากเลยเมื่อมากเลยวัานั้นเออเบี้ยงเกียงใจคือสมก่อนนะน่าเบี้ยงใจนเมื่มากเลย อ๋อนี่ในวนีนใจดีเดียว่ะอ๋อไม่ใจกันเจหรือว่าใจกันอะไรกัน้เด็กพี่เรากัน้ขนาดนอืมอืมน้ำตาพี่โอตก่อนแน่ใจเอาปัยอายาช่วยก่อนมในมีหาเสียนหอเขากว่าปันแห้งเต็มเจิงตั้งนแอปสีแรงแระแอปสีบสอบาย่อคะ